วิธีเก็บเงินล้านสไตล์ Than Money Trick นะคะฉบับอัปเดตปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทุกคนก็ทำได้ใครที่มีเป้าหมายเป็นเงินล้านแรกและล้านต่อๆไปต้องห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับธันนะคะในช่อง Than Money Trick ปีนี้กำลังจะผ่านไปอีกหนึ่งปีแล้วนะคะใกล้เข้ามาแล้วกับปี สองพันยี่สิบห้า ได้เวลาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมนะคะใครที่อยากจะตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้อย่างเช่นเป้าหมายในเรื่องของการเงินนะคะอยากจะมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทแรกหรือใครที่มีเงินล้านแรกอยู่แล้วอยากจะก้าวไปสู่ล้านถัดๆไปนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายที่เป็นแรงขับเคลื่อนชั้นดีในชีวิตของเราเลยนะคะและใครที่อยากจะตั้งเป้าหมายแบบนี้ช่วงเวลานี้ท่านบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดค่ะวันนี้นะคะท่านก็เลยรวบรวมทริคมาให้เป็น ห้า ข้อแบบเข้าใจง่ายๆอ้างอิงตามทฤษฎีแล้วก็ประสบการณ์จริงในการเก็บเงินล้านของท่านนะคะถ้าใครติดตามกันมานานน่าจะจำคลิปนี้กันได้นะคะนี่คลิปนี้นะคะย้อนกลับไป ห้า ปีที่แล้ว ห้า ปีกว่าๆแล้วนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ท่านเก็บเงิน หนึ่ง ล้านบาทแรกได้นะคะจากน้ำพักน้ำแรงตั้งแต่เรียนจบทำงานประจำมาเรื่อยๆเก็บได้ หนึ่ง ล้านบาทแรกก็ทำคลิปแชร์เพื่อนๆและผ่านมาณวันนี้มีวิธีการยังไงที่ท่านต่อยอดเงินเก็บของท่านมาท่านก็จะมาอัปเดตแล้วก็ทำเป็นฉบับปี สองพันยี่สิบห้า ให้นะคะเพราะว่าณวันนี้เงินเก็บหรือว่าเงินลงทุนของท่านก็เพิ่มขึ้น สิบ เท่าจากน้ำพักน้ำแรงของท่านนะคะด้วยการทำงานด้วยการเก็บเงินแล้วก็บริหารเงินต่อยอดไปนะคะแล้วก็ปลดหนี้คอนโดได้แล้วนะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่ท่านดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะปีที่แล้วเรามีหนี้อยู่หนึ่งก้อนก็คือหนี้ที่อยู่อาศัยที่เราผ่อนมานานแล้วก็ตัดสินใจปลดหนี้ปิดหนี้ไปเรียบร้อยตรงนี้ก็อยู่แบบตัวเบาๆไม่มีหนี้นะคะก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้อัปเดตให้เพื่อนๆฟังเพื่อเป็นแนวทางเป็นแรงบันดาลใจในการเก็บเงินนะคะก่อนที่จะไปฟังใครชื่นชอบเนื้อหาการเงินสไตล์นี้ที่ท่านทำช่วยกันกดไลค์แล้วก็ติดตามช่องนี้เอาไว้และเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะสำหรับข้อแรกนะคะก็คือการปรับ mindset ในเรื่องการเงินตั้งต้นจากการออมให้ถูกต้องนะคะตรงนี้เวลาเพื่อนๆมีเงินเดือนมีรายได้เข้ามาเพื่อนๆคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกค่ะระหว่างได้เงินเข้ามาแล้วเราจะต้องจ่ายค่าอะไรบ้างเงินก้อนนี้เอาไปใช้อะไรดีเอาไปกินอะไรดีเอาไปเที่ยวที่ไหนดีนะคะมีใครคิดแบบนี้บ้างนะคะใครคิดแบบนี้พิมพ์เลขหนึ่งให้ทันหน่อยนะคะซึ่งบอกเลยว่าไม่แปลกที่เราจะคิดแบบนี้เป็นเรื่องปกติที่หลายๆคนก็คิดกันอยู่แล้วเวลาที่มีรายได้เข้ามาบางทีเรามองไปที่เรื่องของค่าใช้จ่ายก่อนนะคะเงินมาแล้วเดี๋ยวเราจะจ่ายหนี้ใครดีเราจะเอาเงินไปทำอะไรดีนะคะทำให้หลายๆครั้งเนี่ยพอเราใช้ไปจนหมดปลายเดือนเนี่ยเราก็ไม่มีเงินเหลือเก็บแล้วก็จะเป็นแบบนี้วนไปทุกเดือนค่ะแต่ถ้าเรานะคะอยากออมเงินได้เพื่อนๆลองปรับความคิดใหม่แล้วก็ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องนะคะมีรายได้มีเงินเดือนเข้ามาเราคิดไปเลยว่าเราจะออมเงินด้วยจำนวนเท่าไหร่ดีนะคะเป็นการออมก่อนใช้จ่ายให้กับตัวเองก่อนนะคะเงินก้อนนี้ที่เข้ามาใครเป็นคนทำงานนะคะเราเป็นคนทำงานลงแรงกายแรงใจในการทำงานกว่าจะได้รายได้มานะคะฉะนั้นเงินเข้ามาแล้วสิ่งที่เราจะต้องคิดคือเราจะต้องคิดถึงตัวเราเองก่อนไม่ใช่ว่าเราจะไม่จ่ายหนี้ไม่ใช้จ่ายอะไรเลยไม่ใช่นะคะแต่ว่าคิดว่าเราจะออมเท่าไหร่ดีด้วยประโยคนี้ก่อนนะคะเรียกว่ารายได้ ลบเงินออมเท่ากับค่าใช้จ่ายนะคะออมหนึ่งส่วนแล้วที่เหลือค่อยนำไปใช้จ่ายนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะติดนิสัยนะคะติดนิสัยในการออมนะเหมือนอย่างทันในตอนนี้นะคะรายได้ถ้ามีเข้ามามากหน่อยเราก็ออมมากรายได้บางเดือนน้อยหน่อยเราก็ออมน้อยแต่สิ่งที่เราทำคือเราออมก่อนและที่เหลือนะคะเงินที่เหลือเนี่ยเราค่อยไปบริหารจัดการถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ได้แบบเป็นอัตโนมัติหรือว่าเป็นนิสัยที่มันฝังอยู่ในตัวเราเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ enjoy กับการออมสนุกกับการออมนะคะแล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ออมเงินเพื่อนๆลองทำกันดูค่ะการแบ่งเงินออมออกมาก่อนแล้วค่อยใช้จ่ายทีหลังนะคะมือใหม่เนี่ยอาจจะแบ่งง่ายๆด้วยสูตร แปดสิบ ยี่สิบ ก็ได้นะคะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเหมาะกับเราไหมถ้าไม่เหมาะเราก็ค่อย adapt ให้เหมาะสมกับเรานะคะสูตร แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือเงินเดือนเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆหักออมเอาไว้ก่อนเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงินเก็บก้อนนี้เราเก็บเอาไว้ให้ดีไม่เอาไปยุ่งเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายใดๆและอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะเราค่อยเอาไว้ใช้สำหรับการใช้จ่ายบริหารจัดการให้พอในการใช้จ่ายแต่ละเดือนนะคะตรงนี้ลองดูว่าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ไหมถ้าใครมีรายจ่ายเยอะเราอาจจะแบ่งสัดส่วนเป็น เก้าสิบ ใช้จ่ายและ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการเก็บออมก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครคิดว่าตัวเองออมได้มากกว่านี้ก็สามารถออมด้วยสูตร สามสิบ ห้าสิบ ก็ได้แบบนี้จะดียิ่งขึ้นไปอีกเราจะมีเงินเก็บที่เติบโตเร็วยิ่งขึ้นนะคะเรียกว่ามีเงินต้นมากขึ้นนั่นเองตรงนี้เพื่อนๆลองดูกันนะคะหลังจากนี้เงินเดือนเข้ามานะคะเดือนมกราคมที่จะถึงนะคะปีหน้าฟ้าใหม่หักออมเอาไว้หนึ่งส่วนเลยเพื่อที่เราจะได้ออมเงินแบบทุกเดือนค่ะและทริคที่สองนะคะก็คือการทำในเรื่องของการออมเงินให้เป็นอัตโนมัติเพื่อนๆลองคิดตามกันเวลาที่เรามีการจ่ายบิลหรือว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราผูกกับบัญชีเอาไว้นะคะเวลาเขาจะหักเงินเนี่ยเขาหักจากบัญชีเราไปเลยหรือบางคนก็ผูกกับบัตรเครดิตพอถึงเวลาปุ๊บเขาตัดบัตรเครดิตไปเลยนะคะตรงเวลามากๆเราแทบจะไม่สังเกตเลยใช่ไหมคะว่าเงินของเราเนี่ยหายไปตอนไหนนะคะตรงนี้ถ้าเราเอาวิธีการนี้มาใช้กับการออมก็จะช่วยส่งเสริมการออมของเราให้ดียิ่งขึ้นเราจะออมเงินได้แบบเป็นอัตโนมัติมากขึ้นนะคะตรงนี้ลองดูว่าเราอยากจะออมเงินในอะไรแล้วก็ออมแบบอัตโนมัติไปนะคะตรงนี้อาจจะเป็นวิธีง่ายๆอย่างเช่นตั้งโอนอัตโนมัตินะคะอย่างเช่นเงินเดือนของเพื่อนๆเนี่ยเข้าทุกวันที่หนึ่งเราอาจจะตั้งเอาไว้ในบัญชีของเราว่าโอเคเราจะโอนอัตโนมัติทุกวันที่สามหรือวันที่ห้าอะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะนำไปเก็บในอีกบัญชีหนึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเพราะการที่ทำอัตโนมัติแบบนี้นะคะจะทำให้เรามีเงินเก็บได้ในที่สุดแล้วก็ตัดในเรื่องของอารมณ์ไปนะคะยกตัวอย่างเช่นอย่างทันเนี่ยทัน ดี ซี เอ ในเรื่องของการออมทองทุกเดือนนะคะตรงนี้เขาจะตัดอัตโนมัติไปเลยทุกเดือนนะคะเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทนะตรงนี้ท่านทำเอาไว้นะคะถือว่าดีเพราะว่าจะได้ตัดอารมณ์นะคะก็คือถ้าสมมติให้เราไปซื้อเองบางเดือนเนี่ยเราดูแนวโน้มแล้วเราอาจจะไม่อยากซื้อต้องรอต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นก็ไม่ได้เริ่มสักทีนะคะก็ดึงออกมาหนึ่งส่วนแล้วก็ขอบคุณตัวเองที่ทำแบบนี้นะคะตลอดทั้งปีที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้ก็ได้ทองไปเลยหนึ่งก้อนนะคะตรงนี้ก็ดีมากๆท่านเคยทำคลิปเอาไว้ให้แล้วเดี๋ยวยังไงจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะสามารถล้อกับข้อที่หนึ่งได้เลยก็คือเราดูว่าเราออมเงินกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ถ้าเพื่อนๆออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เราออกมาดูซิว่าเราอยากจะลงทุนหรือว่าตั้งออมอัตโนมัติไปที่ไหนนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดู และเราก็ทำไปแบบนี้ทุกเดือนนะคะเรียกว่าตั้งค่าไว้แค่ครั้งเดียวเขาออมแบบต่อเนื่องไป แล้วเพื่อนๆจะขอบคุณตัวเองเวลามองย้อนกลับมาเพราะเวลาเนี่ยเดินไปข้างหน้าเสมอและเดินเร็วด้วยนะคะแป๊บๆครึ่งปีแป๊บๆหนึ่งปีทำแบบนี้เราไม่รู้ตัวเลยปลายปีอีกทีมีเงินเก็บแน่นอนค่ะการทำเรื่องออมเงินให้เป็นเรื่องอัตโนมัตินะคะยกตัวอย่างเช่นการหักบัญชีอัตโนมัติเพื่อฝากประจำปลอดภาษีนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีฝากด้วยจำนวนเงินเท่าเท่ากันทุกเดือนเพื่อนๆลองตั้งต้นดูว่าเราอยากจะออมที่เดือนละเท่าไหร่แล้วก็ตั้งบัญชีหักอัตโนมัติไปนะคะตรงนี้หลายธนาคารมีหรือว่าสองนะคะเป็นการหักบัญชีอัตโนมัติเพื่อซื้อกองทุนรวมหรือจะเป็นการหักบัญชีอัตโนมัติเพื่อออมทองก็ได้นะคะซึ่งเรียกง่ายๆก็คือการ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging นั่นเองก็คือการที่เราออมเงินหรือลงทุนเท่าๆกันทุกเดือนทำด้วยความสม่ำเสมอทุกเดือนนะคะตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเก็บเงินได้แบบง่ายๆเลยค่ะและทริคที่สามนะคะก็คือการออมอย่างมีจุดหมายให้เห็นภาพแบบชัดเจนที่สุดนะคะขึ้นชื่อว่าเงินไม่ว่าจะเป็นเงินแสนเงินล้านเงินสิบล้านใครๆก็อยากได้ทั้งนั้นนะคะแต่ว่าถ้าเราอาศัยแค่ความอยากหรือว่าตั้งเป้าหมายตามคนอื่นเห็นแล้วเอ้ยเท่ดีนะหนึ่งล้านบาทแรกห้าล้านบาทแรกเราเอาบางตรงนี้เราอาจจะทำได้ไม่นานเพราะว่าถ้าเราไม่อินนะคะทำได้แป๊บเดียวก็ล้มเลิกไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรนะคะฉะนั้นเราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป้าหมายเป็นจำนวนเงินโอเคดีแล้วแต่เราจะต้องรู้ด้วยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเป้าหมายที่เป็นจำนวนเงินนี้แล้วเราทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อใครและเราอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะคะตรงนี้เอาให้ชัดเจนที่สุดนะคะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนตั้งเป้าหมายให้เห็นภาพที่ชัดเจนที่สุดเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเพราะว่าเป้าหมายคือแผนที่นำทางที่ชี้นำเราและแสดงให้เห็นถึงความเป็นไปได้ในชีวิตของเราค่ะตั้งเป้าหมายเก็บเงินล้านยังไงให้ชัดเจนนะคะอันดับแรกเพื่อนๆลอง list เป้าหมายใหญ่ๆในชีวิตที่เราต้องการนะคะยกตัวอย่างเช่นอยากมีบ้านอยากมีรถยนต์อยากแต่งงานอยากทำธุรกิจอยากเกษียณอายุเร็วหรือว่าอยากเก็บเงินให้ลูกเป็นต้นนะคะและใช้สักหนึ่งเป้าหมายที่เราอยากได้มากที่สุดนะคะเรียกว่าเป้าหมายใหญ่เนี่ยเอามาเป็นธงปักเอาไว้เลยว่าฉันจะเก็บเงินล้านเพื่อเป้าหมายนี้นะคะตรงนี้เพื่ออะไรไม่มีผิดไม่มีถูกเราไปถามใจของเราดูนะคะว่าเราอยากจะมีเงินก้อนนี้เอาไว้เพื่ออะไรแล้วก็วางแผนในการเก็บเงินล่วงหน้านะคะเพื่อจะได้เห็นความชัดเจนว่าเราจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ในการเก็บเงินก้อนนี้นะคะยกตัวอย่างเช่นสามปีห้าปีหรือสิบปีเป็นต้นนะคะตรงนี้ต้องดูที่เงินของเราเป็นหลักว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถที่จะออมได้เดือนละเท่าไหร่ค่ะเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอยากจะมีเงินเก็บเท่าไหร่เงินก้อนนี้มีเก็บเอาไว้เพื่ออะไรและจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการเก็บเงินก้อนนี้นะคะบอกเลยว่าระยะเวลาสั้นยาวตรงนี้ไม่เท่ากันเรารู้แล้วเราก็ทำอยู่ในลู่ในทางของเรานะคะหมายความว่าตัดเสียงรบกวนรอบข้างอย่านำไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยเปรียบเทียบคนที่เขาดีกว่า มากๆเนี่ยเราก็จะเป็นทุกข์นะคะถ้าเปรียบเทียบแล้ววางใจได้ไม่ถูกต้องยกตัวอย่างเช่นเงินล้านแรกของทันเนี่ยทันเก็บเงินได้ตอนอายุเกือบจะสามสิบเลยนะคะถ้าจำไม่ผิดก็คือไม่ยี่สิบเก้าก็สามสิบถ้าเทียบจริงๆเงินล้านแรกเป็นยังไงคะสมัยนี้สิบแปดได้ละล้านแรกบางคนยี่สิบ บางคนยี่สิบเอ็ดบางคนยี่สิบห้าเห็นไหมคะเทียบไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราช้าจังแต่จริงๆแล้วระยะเวลาของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะคะเอาเป็นว่าตัวเราเทียบกับเราในอดีตเนี่ยเราดีกว่าหรือแย่กว่าเดิมถ้าเราดีขึ้นเรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นและสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เป็นสิ่งที่ทำแล้วอยู่ในเส้นทางของความสำเร็จเส้นทางสู่เป้าหมายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตรงนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะคะก็ทำต่อไปใครจะสำเร็จเร็วก็ยินดีด้วยนะคะแต่ว่าเราก็ประมาณนี้นะคะความเร็วที่ไม่ได้ speed จนเกินไปตรงนี้จะถือว่า balance แล้วก็พอดีกับตัวเรานะคะความพอดีเนี่ยเพื่อนๆก็จะต้องกลับไปถามใจของตัวเองดูเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีไม่เท่ากันนะคะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยค่ะและ trick ข้อที่สี่นะคะก็คือทันแบ่งเงินลงทุนบางส่วนเพื่อเร่งการเติบโตของเงินนะคะต้องบอกว่าการออมเงินกับการลงทุนเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือเรื่องเดียวกันแต่อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะคะการออมก็คือการที่เราเนี่ยจะได้ดอกผลเป็นดอกเบี้ยมีความเสี่ยงต่ำนะคะแต่คำว่าการลงทุนก็คือการที่เรานำเงินเนี่ยไปแลกกันนะคะตรงนี้มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามสินทรัพย์ที่เราลงทุนแต่ว่าเงินก้อนนี้ก็มีโอกาสเติบโตได้ดีในอนาคตนะคะแต่สำหรับทันทันจะใช้สูตรว่าไม่นำเงินออมทั้งหมดมาลงทุนนะคะเงินออมของเพื่อนๆหนึ่งก้อนเนี่ยเราจะต้องจัดสรรให้ดีว่าจะลงทุนเท่าไหร่แล้วก็ออมเท่าไหร่นะคะคำว่าออมตรงนี้เราอาจจะแบ่งเก็บเอาไว้เป็นเงินออมสำรองฉุกเฉินก่อนนะคะอย่างเช่นเก็บเงินเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์บัญชีเงินฝากประจำกองทุนรวมตลาดเงินหรือว่าสินทรัพย์อะไรก็ได้ที่เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเราสามารถนำเงินก้อนนี้ออกไปได้และเหลือจากนั้นนะคะหมายถึงหลังจากนั้นที่เป็นเงินเย็นจริงๆเราค่อยนำไปลงทุนต่อยอดในสินทรัพย์ที่เรามีความรู้อาจจะจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้นะตรงนี้เน้นย้ำเลยหลายคนถามเข้ามานะอย่างเช่นเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทแรกได้ลงทุนอะไรดีนะคะตรงนี้ท่านก็จะย้อนกลับไปว่าเรามีเงินออมสำรองฉุกเฉินแล้วหรือยังถ้ายังไม่มี หนึ่งแสน บาทนี้เก็บเอาไว้ก่อนและหลังจากนั้นที่เกินจาก หนึ่งแสน มาเราค่อยๆ ดี ซี เอ ค่อยๆลงทุนในสิ่งที่เรามีความรู้ไม่ต้องรีบนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะคะเงินลงทุนทั้งหมดถ้าเพื่อนๆเอาไป all in กับสิ่งที่มีความเสี่ยงมากหรือว่าไม่ได้จัดพอเป็นอย่างดีถ้าเกิดอะไรขึ้นมามันกระทบแล้วก็ลำบากไปหมดนะคะตรงนี้จัดสรรให้ดีก่อนที่เราจะเริ่มต้นลงทุนค่ะท่านลองแบ่งประเภทการออมเงินและลงทุนให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะคะการออมเงินเช่นการฝากเงินกับสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือบริษัทเครดิตฟองซิเอการซื้อสลากออมทรัพย์ฝากเงินกับสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นต้นนะคะซึ่งเป็นการวางเงินเอาไว้ในที่ปลอดภัยและตัวสินทรัพย์เองเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากถ้าเรามีเหตุจำเป็นจะต้องใช้เราก็ถอนเงินออกมาใช้ได้ตลอดแต่การลงทุนนะคะยกตัวอย่างเช่นการลงทุนในตราสารหนี้ถ้าเราลงทุนตราสารหนี้ภาครัฐก็คือพันธบัตรรัฐบาลถ้าลงทุนตราสารหนี้ภาคเอกชนก็คือหุ้นกู้นะคะตรงนี้รวมไปถึงทองคำกองทุนรวมหุ้นรายตัวหรือ อี ที เอฟ ก็ตามนะคะตรงนี้เป็นการที่เราเอาเงินเข้าไปซื้อสินทรัพย์ลงทุนเพื่อหวังให้สินทรัพย์นั้นงอกเงยเร็วยิ่งขึ้นนะคะทั้งจากการเติบโต ของมูลค่าสินทรัพย์เอง หรือจากการได้รับเงินปันผลนะคะ ซึ่งการลงทุนเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงกว่าการออมเงินแบบปกติ ก็คือจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังแล้วก็ประเมินให้ดีก่อนที่จะลงทุนค่ะ โดยการลงทุนนะคะท่านจะเน้นย้ำเสมอว่าเราคาดหวังผลตอบแทนประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ เป็นการเร่งการเติบโตของเงินต้น เข้าใจว่าบางสินทรัพย์เนี่ยอาจจะเติบโตเป็นหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มี แต่ถ้าเราคาดหวังแบบนั้น เวลาขาดทุนเนี่ยเพื่อนๆจะขาดทุนหนักนะ นึกภาพนะคะ พอร์ตติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ เราอาจจะไม่ไหว ถ้าเราเอาเงินทั้งหมดของเราไป all in ในสิ่งสิ่งนั้น ตรงนี้ก็ประเมินเอาความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะ เรียกว่าเอาการลงทุนเป็นตัวช่วยในการเร่งการเติบโตของเงินต้น ไม่ใช่ว่าเอาเงินหลักหมื่นมาปั้นพอร์ตเป็นหลักล้านอะไรแบบนี้นะคะ ไปหลงเชื่อคำโฆษณาคำพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะหมดเงินได้นะคะ กลายเป็นว่าเงินหลักหมื่นหลักแสนที่เรามีแทนที่เราจะค่อยๆเก็บไปนะคะ ตรงนี้ยั่งยืนระยะยาว เราเอาไปลงทุนในสิ่งที่เขาบอกว่าผลตอบแทน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ตรงนี้ยากนะคะ โดนหลอกแน่นอนค่ะ และสุดท้ายทริคที่ห้านะคะ ก็คือแผนการที่ดีและการลงมือทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอ คือกุญแจสำคัญนะคะ ตรงนี้ขีดเส้นใต้สองเส้น คือสิ่งที่ทันทำมาโดยตลอดแล้วก็ได้รับผลลัพธ์นะคะ เพื่อนๆลองดูกัน ก่อนที่เราจะทำเรามีเป้าหมาย มีเป้าหมายเสร็จแล้วเราวางแผนแล้วก็ทำตามแผนนั้นไปเรื่อยๆ ด้วยความสม่ำเสมอด้วยความมีวินัย แล้วก็ไม่เร่งรัดทุกกระบวนการจนเกินไปนะคะ ปล่อยไปแบบสบายๆนะคะ วันนี้เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไร เราทำหน้าที่ของเราณวันนี้ให้เสร็จ เสร็จแล้วก็โอเค ปล่อยวาง ถือว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเร่งว่าเราทำอย่างนี้ปุ๊บมันจะต้องเห็นผลทันที เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลานะคะ อย่างทันทำ YouTube ช่องนี้มาเนี่ยห้าปีกว่านะคะ บางคนเพิ่งจะมาเจอกัน แล้วเราใช้เวลาด้วยความต่อเนื่องด้วยความมีวินัย อย่างเช่นคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่พูดตรงๆอาจจะไม่ต้องทำก็ได้ เพราะว่าช่องเราก็มีคลิปลงมาตลอด แต่ทันก็ยังอยากจะทำนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆดู ตรงนี้ก็คือความมีวินัยในการลงมือทำของเรา ไม่ได้ตัดสินด้วยแค่ตัวเงินอย่างเดียวว่าจะเป็นคลิปที่ลูกค้าจ้างเท่านั้นฉันถึงจะทำ ไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ก็เห็นว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆก็เลยรู้สึกมีไฟอยากจะนำมาแชร์กันนะคะอ่ะกลับมาที่เรื่องเป้าหมายต่อนะคะ เรื่องเป้าหมายตรงนี้มันเป็นเป้าหมายระยะยาวถูกไหมคะ เกมการเงินเป็นเกมระยะยาว ถ้าระหว่างทางเราท้อเรารู้สึกหมดไฟ เพื่อนๆอย่าลืมเติมกำลังใจให้กันนะคะ หมายถึงว่าเติมกำลังใจให้กับตัวเองให้มีแรงที่เราจะทำได้ต่อ เดี๋ยวท่านจะพามาดูวิธีที่ทันทำเพื่อเติมกำลังใจกันค่ะ ตัวอย่างในการเติมกำลังใจให้ตัวเองในวันที่เราท้อนะคะ ข้อแรกก็คืออย่าลืมนึกถึงเป้าหมายซ้ำๆนะคะ ก่อนนอนทุกวันเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะคะ ลองดูว่าเราเก็บเงินเพื่ออะไร จินตนาการถึงชีวิตที่เราจะได้รับเมื่อทำเป้าหมายนั้นสำเร็จนะคะ ลองดูว่าเราจะมีความสุขแค่ไหนนะคะ คนรอบตัวของเรา คนที่เราตั้งใจจะทำเพื่อเขาจะมีความสุขมีชีวิตดีงามขึ้นมากแค่ไหน จินตนาการในสิ่งที่มีความสุขก่อนนอนทุกคืนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมองเงินเก็บที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ ดูการเติบโตอย่างชื่นใจ แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่เราเก็บเงินมาได้ไกลกว่าวันแรกขนาดไหนแล้วนะคะ อย่ามองแค่สิ่งที่เราขาด ให้มองสิ่งที่เรามี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆต้องการมีเงินเก็บ หนึ่ง ล้านบาทแรก ตอนนี้เราเก็บได้ สองแสน บาทแล้วนะคะ อย่าเพิ่งมองว่าโอ้โหอีกต้อง แปดแสน กว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงทำมาแทบตายได้แค่ สองแสน แต่ให้เรามอง สองแสน ว่าเรายอดเยี่ยมขนาดไหน ที่เริ่มจากศูนย์มาจนถึง สองแสน ได้ ขอบคุณตัวเองและไปต่อนะคะ แล้วข้อที่สามก็คืออย่าลืมให้รางวัลกับตัวเองบ้าง เฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนะคะ ทำให้เรารับรู้ถึงความก้าวหน้า แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ แต่ว่าการเงินเหมือนที่บอกเป็นเกมระยะยาว ถ้าเพื่อนๆตึงเกินไปทำทุกอย่างแบบตึงเหมือนมันไม่ใช่ตัวเราอะค่ะ เหมือนพยายามมากเกินไป มันก็จะมีแต่ความทุกข์แล้วก็ทำไม่ได้นานนะคะ ดังนั้นปล่อยใจปล่อยจอยบ้างในบางครั้ง เช่นเก็บเงินได้ หนึ่งแสนแล้วนะ ได้ ห้าแสนแล้วนะ โอเค ให้รางวัลตัวเองสักหน่อยให้พอกระชุ่มกระชวยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทันก็สรุปให้ ห้า ทริคแบบเข้าใจง่าย เพื่อนๆสามารถไปเริ่มต้นทำกันได้เลย ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกชอบคลิปสไตล์นี้ที่ทันทำนะคะ ช่วยคอมเมนต์รูปหัวใจเป็นกำลังใจให้ทันหน่อยนะคะ และเดี๋ยวทันจะทำให้อีก หลังปีใหม่ทันกำลังวางแผนเอาไว้นะคะ ว่าอยากจะทำคลิปในเกี่ยวกับการ checklist นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำหลังปีใหม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น การจัดระเบียบการเงิน จัดระเบียบกระเป๋าสตางค์นะคะ หรือว่าจัดระเบียบสมุดบัญชีต่างๆ วางแผนแล้วก็จัดการในการใช้เงินตรงนี้ใครอยากดูบ้างนะคะ ใครอยากดูพิมพ์อยากดูเดี๋ยวรวบรวมเนื้อหามาให้เลยเป็นสิ่งที่ทันทำเองนะคะ ทันทำทุกปีหลังจากปีใหม่มีเรื่องอะไรที่เราจะต้องดูบ้างนะเดี๋ยวทำมาให้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียกันนะคะเพื่อนๆจำไว้นะคะว่าการอดทนคือคุณสมบัติของผู้ร่ำรวยนะคะ ฉะนั้นถ้าเราท้อก็ท่องเอาไว้ความอดทนคือหนึ่งในคุณสมบัติของผู้ร่ำรวยนะคะ อดทนทำต่อเนื่อง keep going นะคะ วันนี้ไปแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย